สวัสดีครับ มา แนะนำเรื่องของการใช้เทมเพลตหรือว่าแบบฟอร์มในการจัดทำตัว Action Plan หรือว่าแผนปฏิบัติการนะครับ หัวข้อนี้ผมจะยกตัวอย่าง เค พี ไอ เรื่องรายได้หรือว่ายอดขายนะมาทำให้ดูครับ อ่ะลองมาดูกันนะฮะ อันนี้เป็นหน้าตาตัวอย่างของตัว Action Plan ที่ผม สมมุติตัวเลขขึ้นมาแล้วกันนะครับ เป็นแบบฟอร์มที่ใช้ในการให้คำปรึกษาเวลาไปเป็นที่ปรึกษาทำเรื่องพัฒนาระบบการบริหารผลงานเชิงกลยุทธ์ อธิบายให้ฟังก่อนว่า Action Plan อันนี้ก็คือมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งเราเรียกว่าเป้าหมายและผลงาน ก็คือจะมีตัวเลขยอดขายหรือรายได้นะครับ ตามงบประมาณที่วางไว้ในแต่ละเดือนก็ใส่ไปก่อน ในแต่ละเดือนก็ค่อยมาใส่ตัวเลข actual หรือตัวเลขยอดขายที่เกิดขึ้นจริง แต่อันนี้ที่ผมมาทำให้ดูคือ การที่จะ จัดทำตัวแผนรองรับตัวเลขทั้งหลายเพื่อให้มั่นใจว่า เค พี ไอ ที่วางไว้ในเรื่องยอดขายอ่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ตามเป้าต่ำกว่าเป้าดีกว่าเป้ายังไงได้บ้างนะครับ วิธีการในการทำคือผมจะให้แต่ละทีมขายยกตัวอย่างเช่น บริษัทนี้มีทีมขายอยู่สามทีมนะขอเรียก บี ยู หนึ่ง บี ยู สอง บี ยู สาม แล้วกันนะครับ วิธีการทำก็คือให้แต่ละทีม ไปตอบคำถามแรกผมก่อนก็คือ ตัวเลขเช่นทีม บี ยู หนึ่ง มีตัวเลข เดือนละห้าสิบล้านอ่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างกันนะครับว่าห้าสิบล้าน อ่ะโทษทีก๊อปอันนี้มาแล้วกัน ถ้าเขาบอกว่าในเดือนนี้เขามียอดขายห้าสิบล้านเดือนต่อไปห้าสิบ หกสิบก็ว่ามาไม่เป็นไรนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้เขาตอบคำถามว่าแล้วตกลง เดือนแรกเนี่ย ที่เขาวางแผนไว้เนี่ยเขาคิดว่าเขาจะขายได้เท่าไหร่ครับ จะมีตัวเลขอยู่สามสีนะครับ อันแรกก็คือตัวเลขสีเขียวนะครับสีเขียวคืออะไรความหมายผมก็คือ ได้แน่ๆชัวร์ๆไม่พลาดแน่นอนจากห้าสิบล้าน เดือนนี้อยู่ในกำมือแน่ๆยี่สิบครับ แล้วก็มีลุ้นได้สีเหลืองผมเรียกว่าตัวเลขที่มีความมั่นใจเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอบอกได้แล้วว่าตัวเลขประมาณเท่าไหร่จะมาเดือนไหนจะมาจากไหนอันนี้สีเหลืองครับแต่ว่ายังไม่ชัวร์นะก็อาจจะ รอลุ้นอะประมาณรอลุ้นก็คือสิบห้าล้าน สีแดงคือ ยังหาไม่เจอจากเป้าเดือนนี้ห้าสิบล้านได้ชัวร์ๆยี่สิบนะครับแล้วก็ เห็นอยู่แล้วลุ้นได้ก็มีความมั่นใจว่าน่าจะมีโอกาสได้อีกสักสิบห้าล้านยังคงเหลือที่ยังคิดไม่ออกคืออีกสิบห้าครับ แล้วตัวเลขสีเขียวเนี่ย ถ้าเห็นถึงเดือนไหนก็ใส่ถึงเดือนนั้น เช่นบางบริษัทบอกเห็นแค่สามเดือนก็ใส่สามเดือนสีเขียว เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปเห็นต่อก็เอามาใส่ต่อ แต่บางองค์กรสีเขียวเป็นลูกค้าประจำขายกันแน่นอนเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าเท่านี้แน่ๆก็ใส่ลากยาวทั้งปีเลยได้นะครับ ส่วนสีเหลืองก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเห็นยอดขายจากไหนเมื่อไหร่เท่าไหร่ ไม่จำเป็นว่าต้องมีทุกเดือน บางเดือนไม่มีก็ได้ แต่บางเดือนอาจจะแบบเยอะขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ เช่นอาจจะบางเดือนคุณอาจจะมีแบบยอดขาย ยี่สิบสามสิบ ล้านเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะมีตัวเลขเท่าไหร่นะ เช่นก็อาจจะบอกว่าเดือนนี้ ห้าสิบ ล้าน ก็จับใส่ไปเลย ห้าสิบ ล้านนะครับ นะ ห้าสิบ โอ้ย โทษที ห้าสิบ อ่ะ เดือนนี้อาจจะเป็น ห้าสิบ ล้าน นะ ก็ ก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า เอ่อ โทษที error นิดหน่อย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ อาจจะคีย์บอร์ดมันหายไปหน่อย อ่ะ โอเค มาละ ก็สามารถที่จะใส่ได้ว่าแต่ละเดือนเนี่ย ยอดขายเป็นเท่าไหร่นะครับ เอ่อ ง่ายๆก็คือในแต่ละเดือนตัวเลขที่ให้มา มองเห็นและได้แน่ๆเท่าไหร่ รอลุ้นเท่าไหร่ ที่คิดไม่ออกอีกเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นในการที่เราเอาตัวเลข สาม ชุดนี้ไปทำ Action Plan นะครับ อ้าว ลองมาดูข้างล่าง ถ้าตอนแรกเขาอาจจะใส่มั่วๆมาก็ได้นะ ไม่เป็นไร สิ่งที่เราต้องการคือส่วนที่สองครับ คือการทำ Action Plan วิธีการทำก็คือให้บอกนิดนึงว่าสีเขียวเนี่ยที่คุณบอกว่าได้แน่ๆ เดือนนี้ ยี่สิบ ล้าน เดือนนั้น ยี่สิบ ล้านเนี่ย บอกนิดนึงว่ามันมาจากไหนนะครับ ได้มาจากไหน เช่นเขาบอกนี่ไงได้มาจากลูกค้าเก่าขายกันทุกเดือน ได้มาจากออเดอร์ที่อยู่ในมืออยู่แล้ว ได้มาจากลูกค้าใหม่ที่เราเพิ่งได้ลูกค้ามาแล้วก็จะทำการซื้อขายในเดือนไหน เขียนมาได้เลยครับ เช่นเราบอก ยี่สิบ ล้านเดือนนี้มาจากลูกค้า มาจากลูกค้าเก่า สิบห้า นะครับ มาจากลูกค้าใหม่อีก ห้า ก็ใส่ได้ เดือนนี้มาจากลูกค้าเก่า ยี่สิบ เลยก็ได้ ยังหาลูกค้าใหม่ไม่ได้ ไม่มีปัญหาครับ ขอให้ใส่ตัวเลขมา แล้วตอบให้ได้ว่าเอามาจากไหนนะครับ Action Plan ส่วนที่หนึ่งที่เป็นสีเขียว เราเรียกว่า Action Plan รองรับความเสี่ยงครับ ก็คือได้ชัวร์ๆขอเช็คดูว่ามั่นใจไหม มีความเสี่ยงอะไรไหมที่จะไม่ได้หรือตัวเลขมันจะหายไป เช่นเราบอกว่าเออถ้าลูกค้าของเราที่ได้ ยี่สิบ ล้านเป็นลูกค้าจากสัญญาบริการ ก็อาจจะต้องดูว่ามีโอกาสที่ลูกค้าจะยกเลิกสัญญาไหม แล้วถ้าเกิดมันมีความเสี่ยงตรงนี้ เราจะมี Action Plan หรือแผนปฏิบัติการรองรับยังไง เช่น เอ้ย ถ้าก่อนหมดอายุแทนที่รอให้หมดอายุ เดี๋ยวลูกค้าไปต่อรองกับเรา ลูกค้าไม่ต่อสัญญา หรืออาจจะต่อช้ารายได้เราหาย เรามี action plan คือเราจะให้ส่วนลดกับลูกค้าที่ต่อสัญญาก่อนหมดอายุนะครับ เท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแผนรองรับความเสี่ยงตัวเลขชุดที่หนึ่งนะครับ ตัวเลขชุดที่สองเราเรียกว่าแผน ปัจจัยสู่ความสำเร็จ ก็ไปดูว่าสีเหลืองที่เราให้ตัวเลขไว้ว่าลุ้นได้เนี่ย เช่นเดือนนี้ เราบอกว่า สิบห้า ล้านเมื่อกี้ที่คุยกันไว้นะครับ แล้วตกลงว่า สิบห้า ล้านเนี่ย มาจากโครงการไหน มาจากลูกค้ารายไหน มาจากโปรเจกต์ไหน สินค้าไหน แล้วตอนนี้มันติดอะไรอยู่ถึงขั้นตอนไหน ตัวเลขที่ให้มาเนี่ย มีโอกาสที่จะเลื่อนจากเดือนนี้ไปเดือนนี้ไหม หรือว่าตัวเลข สิบห้า มันคือได้กับไม่ได้ ตัวเลข สิบห้า มันคืออาจจะได้ สิบห้า ได้ สิบ ได้ ห้า ก็ให้มาเล่ารายละเอียดหรือมา present รายละเอียดให้ฟังหน่อยว่าตกลงจะเอามาจากไหน มั่นใจไหมนะ แล้วอาจจะเช็คด้วยว่าโครงการนี้ที่คุณให้ตัวเลขไว้เนี่ย มีโอกาสเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ในแต่ละโครงการอาจจะไม่เท่ากัน แต่ละลูกค้าอาจจะไม่เท่ากัน ก็มา present เพื่อให้ผู้บริหารช่วยกันดูว่าโอเค มีโอกาสเป็นไปได้ อันนี้เราเรียกว่าปัจจัยสู่ความสำเร็จ เช่น โครงการนี้ถ้าเราลดราคาหน่อยก็น่าจะได้นะ โครงการนี้ถ้าเกิด เอ่อ เรามีรายละเอียดของสินค้าที่สเปคสูงแบบนี้เราน่าจะได้นะ โครงการนี้มีผู้ประมูลทั้งหมด ห้า คน เราคือผู้ประมูล อ่า เขาเรียกว่าเขาเป็นลูกค้าเราอยู่แล้ว เรามีโอกาสได้มากกว่าคนอื่นก็ ก็ว่าไปนะครับ โอเค อันนี้คือ Action Plan รองรับปัจจัยสู่ความสำเร็จ ซึ่งเราเห็นตัวเลขเห็นลูกค้าเห็นเวลาอะไรอยู่แล้วนะครับ ที่สำคัญมากที่สุดก็คือ Action Plan ในเรื่องของ สีแดง นะเราเรียกว่า Action Plan เชิงกลยุทธ์ครับ ทำไมถึงเรียกว่า Action Plan เชิงกลยุทธ์ ก็เพราะยังไม่รู้เลยว่าจะเอามาจากไหน ตัวเลขที่ให้ไว้แต่ละเดือนมันหายไปเดือนละ สิบห้า ล้าน ยี่สิบ ล้านบ้าง เขาเรียกว่าตัวเลขที่ยังคิดไม่ออกครับ พอยังคิดไม่ออกว่าจะเอามาจากไหนเมื่อไหร่เท่าไหร่ สิ่งที่ต้องทำคือมันต้องทำเยอะขึ้นกว่าเดิม คิดเยอะขึ้นกว่าเดิม วิเคราะห์มากกว่าเดิม ตรงนี้เราเรียกว่า Action Plan เชิงกลยุทธ์สำหรับรองรับยอดขายที่มันหายไปนะครับ ตัวอย่างเช่นสิ่งที่ต้องคุยกัน ตกลง สิบห้า ล้านเราจะเอามาจากไหนเนี่ยเดือนหน้าเนี่ยนะครับ หรืออีก สาม เดือนข้างหน้า จะไปหาจากลูกค้ากลุ่มเดิมที่เป็นสีเขียวสีเหลืองเขาพอจะซื้อเพิ่มได้บ้างไหม หรือจะไปหาลูกค้ากลุ่มใหม่ในธุรกิจไหนนะครับ target group เราคืออะไร แล้วทำไมคิดว่าเราสามารถเข้าไปขายได้ ทำไมเราสามารถเพิ่มยอดขายได้ ตรงนี้อาจจะต้องวิเคราะห์ SWOT ก็ได้ จุดแข็งเราคืออะไร pain point คืออะไร โอกาสทางการตลาดคืออะไร ก็ให้ฝ่ายขายไปทำการบ้านมา ค่อยแล้วค่อยมาคิดเรื่องกลยุทธ์ว่าตกลงเราจะขายยังไง เช่น เราจะขายพ่วง เราจะขาย ไปกับสินค้าที่ลูกค้าซื้ออยู่แล้วนะลดลดราคาหรือพ่วงแพ็กเกจเข้าไป หรือเราจะเปลี่ยนจากการขายสินค้าไปเป็นขาย consult ไหม แล้วก็สินค้าก็เป็นตัวประกอบของ consult เรานะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยมาคิดเรื่องทำแผนว่าเราจะเริ่มกลยุทธ์นี้เมื่อไหร่อย่างไร ส่วนคำว่ายอดขายจะได้เมื่อไหร่ คงไม่เหมือนสีเขียวกับสีเหลืองที่ลงได้เลยว่าจะได้ตัวเลขเท่าไหร่เดือนไหน อันนี้อาจจะลงตัวเลขคร่าวๆทั้งปีก็ได้ ถ้ากลยุทธ์มันมีโอกาสเป็นไปได้ กลยุทธ์ดีนะ บอกไม่เป็นไร สาม เดือนแรกเรากำลังหา partner เดือนนี้กำลังตกลงเงื่อนไขสัญญาทำแคมเปญนู่นนี่นั่น มันอาจจะตัวเลขมา quarter ที่สอง แต่เวลามันมาทีมันมาค่อนข้างเยอะ ถ้ากลยุทธ์นี้สำเร็จก็โอเค ก็ไม่ว่ากัน ขอให้นำเสนอให้ได้ว่าเป็นยังไง และที่สำคัญนะครับ ถ้าแต่ละเดือนเราเห็นตัวเลขสีแดงแบบนี้อ่าเหมือนข้างบนเมื่อกี้ ตัวเลขสีแดงเพียบเลยเนี่ยแต่ละเดือน อาจจะต้องรวมหรือ sum ตัวเลขสีแดงทั้งหมด แล้วก็ยกทั้งก้อนนี้มาคิดกลยุทธ์ข้างล่าง ไม่จำเป็นต้องคิดทีละเดือนหรือทีทีละ quarter เอาตัวเลขสีแดงทั้งหมด เช่นเราบอกตัวเลขสีแดงทั้งหมดรวมกันเราเหลืออีกหนึ่งร้อยยกตัวอย่างนะครับ เราบอกเนี่ย total ทุกเดือนรวมกันแล้วเรายังคิดไม่ออกอีกร้อยล้านหรือสองร้อยล้าน ก็เอาตรงเนี้ยมาประชุมเชิงกลยุทธ์เพื่อกำหนดกลยุทธ์ในการทำ action plan รองรับ แต่ถ้าเกิดว่า บี ยู ไหนหรือเดือนไหนเราบอกโอ้ยแค่สีเหลืองกับสีเขียวรวมกันก็ทะลุเป้าแล้ว ก็สบายหน่อย เช่น อ่าอันนี้ เราบอกโอ้ยตั้งเป้าไว้เจ็ดสิบแค่สีเขียวอย่างเดียวก็แปดสิบแล้ว สีเหลืองยังไม่ต้องมีเลย หรือบางเดือนเราบอกสีเขียวบวกสีเหลืองก็เกินละนะครับอ่ะเราก็สบายใจได้ เพื่อให้เห็นว่าวิธีการก็คือเวลาทำ action plan เสร็จผู้บริหารต้องเห็น สาม สีนี้ เพื่อให้มั่นใจว่ามีโอกาสถึงเป้าหรือไม่นะครับ แล้วตอนทำ action plan เราจะทำตัวเลขให้มากกว่า target หรือเป้าหมาย เช่น ถ้าเราบอกว่า budget คือเดือนละ หนึ่งร้อย รวมแล้วคือ หนึ่งพันสองร้อย ล้านต่อปี เวลาเราทำแผนเราต้องทำเกิน หนึ่งพันสองร้อย ล้าน เหตุผลเพราะว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านถ้าไปให้เกรด A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ตามเป้ามันคือเกรดสามเต็มห้านะมากกว่าเป้าเกรดสี่เต็มห้า มากกว่าเป้าเยอะถึงจะได้เกรดห้าเต็มห้า เวลาทำ action plan ตัวเลขรวมกันแล้วต้องเท่ากับเกรดห้า ไม่ใช่เท่ากับ budget นะครับ โอเค อ่าอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างวิธีการที่ผมจะใช้เวลาทำ consult หรือให้คำปรึกษาก็ให้ฝ่ายขายไปทำถึงเซลล์เลยนะ เซลล์ทุกคนต้องทำหน้าตาแบบนี้มา เอาข้อมูลเซลล์ทุกคนมารวมกันก็เป็นของทีมเซลล์ของ manager รวมของทุก manager เข้าด้วยกันก็ของเป็นของ director หรือของ จี เอ็ม เพื่อเอาตัวเลขมารวมกันทั้งองค์กร ถ้ามีหลาย บี ยู ก็เอาทุก บี ยู มารวมกันเพื่อให้เห็นภาพรวมยอดขายรวมขององค์กรครับ ซึ่งถ้าเราสามารถทำได้แบบนี้แล้วเอามา present ในห้องประชุม ผู้บริหารทุกฝ่ายก็สามารถซัก ถามได้ ผมอยู่จัดซื้อผมก็ถามได้นะครับ รายละเอียดค่อนข้างชัด ผมอยู่โรงงานผมก็สามารถถามได้ ผมอยู่บัญชีการเงินก็สามารถเอาตัวเลขเหล่านี้ไปวางแผนการเงินได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ เวลาทำจริงมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือเป็น template หรือรูปแบบที่ช่วยให้การทำ Action Plan มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้าเราทำแบบนี้ได้ชีตนี้ก็จะเอามาใช้ในการติดตามผลงานในทุกๆเดือน เพื่อดูว่าเอ๊ะตัวเลขที่เราวางไว้ พอเดือนนี้มี actual เกิดขึ้นเราก็เปลี่ยนใหม่ เราก็มาทำเดือนที่เหลือต่อไปจนถึงสิ้นปี แล้วเราก็จะเห็นสีเขียวเหลืองแดงอย่างนี้ไปตลอดนะครับ แล้ววิธีการก็คือทำยังไงถึงจะสีแดงมันเริ่มหายไปนะครับทำยังไงให้สีแดงมันน้อยลงทำให้สีเขียวมากขึ้น สีเหลืองมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังเห็นแค่ สามสี่ เดือนข้างหน้า เรายังมีเวลาที่จะมาคิดทบทวนแบบนี้ เขาเรียกว่ากระบวนการในการทำ action plan ต้องเกิดขึ้นทุกๆเดือน บางเดือนแค่ทบทวนก็จบ แต่บางเดือนอาจจะเสมือนเริ่มต้นใหม่ในตอนต้นปี เพราะอะไร ตัวเลขที่เห็นมันยังไม่ถึงต้องมาทำคิดกันเยอะ บางทีผ่านไปหนึ่ง quarter โอ้ตัวเลขยังเหลืออีกเยอะเลย สีแดงนี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ มันสะสมมาจากเดือนแรกๆ อันนี้ก็แสดงสัญญาณว่าเราต้องมานั่งคิดเชิงกลยุทธ์แบบแนวคิดของข้อนี้คือสีแดงเนี่ยเยอะขึ้น และที่สำคัญคือถ้าเซลล์คิดไม่ออกแสดงว่าผู้จัดการต้องลงมาช่วย ถ้าทีมผู้จัดการก็ยังคิดไม่ออกแสดงว่า จี เอ็ม ต้องลงมาช่วย ถ้า จี เอ็ม ของขายเองก็ยังคิดไม่ออกสีแดงเพียบเลย ต้องดึงทีมบริหารทั้งหมดมาช่วย แต่ถ้าเรา present แบบนี้ให้ทีมบริหารเห็นทุกเดือนอ่ะผมเชื่อว่าไม่ต้องรอถึงมันเข้าขีดวิกฤต ทุกเดือนเราเริ่มเห็นแล้วว่าขาย บี ยู ไหนที่เริ่มวิกฤต ทีมบริหารต้องลงมาช่วยแล้ว ปล่อย จี เอ็ม run คนเดียวอาจจะไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแนวทางและวิธีการทำ Action Plan นะครับ สรุปก็คือจะมี สาม ส่วนนะครับ แบ่งตัวเลขออกเป็น สาม สี สีเขียวเราเรียกว่าทำแผนปฏิบัติการรองรับความเสี่ยง สีเหลืองแผนปฏิบัติการเพื่อหาปัจจัยสู่ความสำเร็จนะ แล้วก็พยายามเปลี่ยนสีเหลืองให้เป็นสีเขียวให้ได้มากที่สุดเร็วที่สุดดีนะครับ สีแดงคือแผนรองรับที่ยังคิดไม่ออกว่าจะเอามาจากไหน ก็ต้องกำหนดกลยุทธ์กัน เราพยายามให้สีแดงเนี่ยเวลาทำ action plan อยากให้สีเขียวรวมกับสีเหลืองเท่ากับ budget ส่วนสีแดงมันคือตัวที่จะทำให้เราได้เกรดสี่เกรดห้า เวลาประเมินผลงานประจำปีนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เผื่อเป็นประโยชน์บ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ